สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์พามาเลาะสวนยามมื้อเช้าก่อนแม่ทิพย์จะไปเฮ็ดงานทาสีเนาะจ้ะเนาะ กะมาเลาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่อากาศรู้สึกว่าจะเย็นลงหลายแม่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์มึงก่อนว่าช่วงนี้มันอากาศมันจักเท่าใดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็นลงจนจะติดลบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์มึงก่อน ช่วงนี้อยู่ 15จ้ะพี่น้อง อยู่ 15 องศาเซลเซียสจ้ะ เซลเซียส มึงนี่จ้ะ บัดนี้พวกดอกมงดอกไม้แม่ทิพย์มึง ก็ยังพอมีให้มึงอยู่จ้ะพี่น้อง กุหลาบน่ะขึ้นงามงาม มึงเนี่ยจ้ะ ตูมกุหลาบ อย่างงามเลย แต่ว่าอากาศมันทรงสิติดลบเนาะจ้ะ มึงเห็นเป็นขาวๆในใบไม้นี่ออกจะเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ กะคงสิอยู่ได้บ่โดนจ้ะพี่น้อง ปะ แม่ทิพย์พาเลาะมึง ก่อนแม่ทิพย์จะไปเฮ็ดงานพี่น้อง ไอ้ม้วนนี่ก็สิได้ย้ายเข้าข้างในหมดเด้อจ้ะนี่ พวกต้นจินจูฉ่ายจ้ะพี่น้อง ปลูกซื่อๆ ปลูกบ่กิน มันหลาย มันอันนี้หลาย ผักมันหลายแม่จ้ะพี่น้อง บัดนี้มึง ต้นแก่นตะวันแม่ทิพย์จ้ะพี่น้อง มึง เขาสูง เขาล้มตากไปคนละทิศละแดนจ้ะพี่น้อง เขาสูงแฮงแล้วเขาล้ม ต้นแก่นตะวันนี่แม่ทิพย์ก็เก็บไปกินมั่งจ้ะ เพราะว่าทยอยกินไปแม่จ้ะ ถ้ารอทีเดียวน่ะมันหลายเกินไปกะ มันหัวบ่ทันได้ใหญ่ดอกจ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์ทยอยกิน เพราะว่าบ่อยากรอนะ คันรอหลายมันก็แบบกินบ่ทันนะจ้ะพี่น้อง เนี่ย มึงเขาล้มเขาตากไป เพราะว่าเขาสูงเกินไป แต่ต้นตะแก่นตะวันแม่ทิพย์นี่บ่เคยเห็นมีดอกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง บัดบัวหิมะปลูกในกรีนเฮาส์มีดอก แต่ว่าแก่นตะวันนี่บ่เคยมีดอกจ้ะ อันนี้มาทางนี้ มึงบักแตง บักแตงม้วนนี่อยู่ข้างนอกพี่น้อง เนี่ย แม่ทิพย์ตัดใบเขาออก แล้วต้นหอมในนี่แม่ทิพย์ก็ตัดออกคือกัน ตัดไปคั้นส้ม แตงดกดก มีทุกข้อเลยเด้อพี่น้อง เนี่ย มีทุกข้อ เพราะว่า แต่ว่ามันก็สิอยู่บ่ได้ดนดอกจ้ะ เพราะว่ามันอากาศมันเริ่มเย็นแล้วจ้ะ แตง แตงแฝด นี่พี่น้อง คู่กัน เลาะต่อ ต้นแก่นตะวันนี่โดย สูงแฮงสูงจนล้มไปทั่วทีปทั่วแดน ในนี่ยังบ่ทันมีหยังจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ทิพย์ เอาดินมาใส่เอาไอ้ ปุ๋ยขี้ม้าแม่จะมาใส่ไว้ในนี่เพิ่งจะเฮ็ดกล่องใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็ เนี่ย บัดนี้ม้วนนี่ ไอ้ตัวนี้เนี่ยแม่ทิพย์ลองเอาไอ้เม็ดพันธุ์ของไอ้นั่นมากามึง บ่ขึ้นดอกแม่ทิพย์สิไปไว้ข้างในอยู่ ของไอ้ต้นพลัมกับต้นไอ้นั่นจ้ะพี่น้องต้นไอ้เชอรี่ แต่ว่าอยู่ในกองดินนี่กองดินนี่แม่ทิพย์ใส่ไอ้นั่น มันฝรั่งแม่ทิพย์บ่เก็บ แม่ทิพย์เอามาร่วมกันแล้วก็เอานี่คลุมเอา ม้วนนี่แม่ทิพย์ลงใหม่เป็น ผักสลัดแม่จ้ะพี่น้องกินไปเรื่อยๆสินะลงใหม่ ตัวนี้ก็เป็นไอ้นั่นคือกันจ้ะ เอาคลุมไว้บ่ให้มันโดนฝนเนาะโดนน้ำอะจ้ะ เพราะว่าถ้าโดนน้ำเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นอีกเนาะจ้ะเนาะก็ เอาคลุมไว้จั่งซี้ก่อน เนี่ย มันฝรั่งคือกัน ตัวนี้ก็เป็นไอ้นั่นคือกันจ้ะพี่น้องไอ้ ผักสลัดที่แม่ทิพย์ลงไว้ ถ้ากินไปเรื่อยๆจ้ะ แปลงนี่ยังเป่าอยู่นี่เอาออกหมดแล้วยังเป่าอยู่ วันนี้มาทางนี้จ้ะ มาทางนี้กับ นี่ก็เป็นผักสลัดคือกัน แบบลงไว้กินไปเรื่อยๆนะ แม่ทิพย์สิไปลงในกรีนเฮาส์อยู่จ้ะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวข้างในมันก็ ข้างนอกมันก็จะหนาวเนาะจ้ะเนาะก็สิ ไปปลูกข้างในนำไว้ถ้ากินจ้ะพี่น้อง ไอ้ม้วนนี้แม่ทิพย์ก็คิดว่าสิเอาไว้นี่จ้ะ แครอทนะจ้ะพี่น้องแต่ทางข้างแม่ทิพย์ก็ลงไอ้นั้นไว้เนี่ย บ่ฮู้ว่าจะได้กินก่อนหนาวหรือเปล่าเลยจ้ะ แรดิชแม่จ้ะพี่น้องกำลังขึ้น กำลังงาม บัดนี้มาทางนี้ นี่ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ผักชีลาวเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ม้วนนี้แม่ทิพย์ก็ดึงลงหมดเลยจ้ะพี่น้อง ดึงลงก็เอาไว้เข้าไว้ในกล่องเลยจ้ะให้เขาเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปเนาะไอ้ ถั่วลันเตาอะจ้ะ นี่ บัดนี้ มึงไอ้นั่นกอนี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยบอกแล้วแม่ทิพย์สิไปหาแนวมาฉีด ไอ้ หนอนอยู่จ้ะ มึง จักหนอนแน่จัก ตัวทากแม่พี่น้องกินมึงแหว่งเมิด ต้นใหญ่คักพี่น้องไอ้นั่นน่ะ อะไรอะ ต้นน่ะบอกช่อยไหมจ้ะ ไอ้ กวางตุ้งฮ่องเต้ ต้นใหญ่คักมึงพี่น้องคุณนะ นี่ กวางตุ้งจ้ะ บัดนี้มาต้นนี้กะ แม่ทิพย์มาลิใบเขาออกเนาะจ้ะเนาะ ผักเคลจ้ะแม่ทิพย์ลิใบออก ลิใบล่างเขาออกแล้วก็เก็บบางส่วนแม่พี่น้องเก็บไปแช่ช่องแข็งไว้ นี่สิได้เก็บออกอีกอยู่จ้ะ ผักเคล เนี่ยต้นนี้ก็เป็นบี เนี่ย เก็บไปกิน ต้นนี้ก็จะเป็น อะไรอะ ซาลี่แม่จ้ะพี่น้อง เป็นเพียแม่ทิพย์บ่ค่อยได้มึงบ่ค่อยได้สนใจจักเที่ยเริ่มแบบ อากาศมันเย็นเริ่มเปลี่ยนสีจ้ะมื้อวานแม่ทิพย์ก็เก็บไปแบบว่าสิไปคั้นกินน้ำเนาะจ้ะเนาะมักคั้นกินน้ำเขาจ้ะ มึง อากาศมันเย็นแห้งมึงไอ้ ใบเขาเริ่มแบบ น้ำเกาะเป็นน้ำค้างเกาะอะจ้ะ ต้น โคลัมบีพี่น้องหัวโคลัมบีมึงหัวใหญ่ใหญ่พุ่นนะ หัวโคลัมบีหัวใหญ่อีหลีจ้ะ มีซ้ำนี่จ้ะข้างนอกอะเพราะว่าแม่ทิพย์ บ่ค่อยได้ปลูกแล้วนะข้างนอก ผัก ก็มีซ้ำนี่พวกม้วนผักสลัดนี่ก็ ใหญ่ยาวหมดโตเป็นดอกหมดแล้วพี่น้องเนี่ย เพราะว่ามันเริ่มมันหมดแล้วจ้ะมันเริ่มปลูกบ่ได้แล้วข้างนอกนี่คือ รอเวลาอย่างเดียวเพราะว่ามันปลูกมันก็บ่ใหญ่บ่โตบ่หยังแล้วนะก็เลยแบบ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวว่าซั่นเถาะ ปลูกไปก็บ่ขึ้นแล้วเพราะว่าเขาอากาศมันเริ่มหนาวจ้ะ แต่ม้วนแม่ทิพย์ลงไว้น้อยๆอยู่นั่นพวกแรดิชกับ ผักสลัดก็ยังบ่ฮู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เนี่ยจ้ะ ไอ้ม้วนนี่นะ แม่ทิพย์ปลูกเพื่อที่จะไว้ไถกินแบบว่า ตำแท่นมาก่อนเนาะจะเป็นหัวมืดซุมื้อนี่มึงนี่ เป็นหัว เสีย เป็นหัวเมิดแม่ทิพย์ถอนถิ่มก็มี แจกเพื่อนเพิ่นไปก็มีสินะ ก็ของบ่ค่อยตำผักนี่บ่ค่อยตำบ่ค่อยกินตำมะกอแม่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ เนี่ยม้วนนี่ เปลือก กระถอกระเทียมแม่ทิพย์ก็เอามาลงให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไว้แม่จ้ะพี่น้องเอามาลงใส่ในนี่จ้ะ เนี่ย นี่จ้ะพาเลาะพามึงคือเก่าจ้ะพี่น้องก่อนจะไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย